แชร์ประสบการณ์ความคิดความเห็นเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ หัวข้อ topic วันนี้ทุกคนเมื่อเกษียณอย่าต่อมาตรา สามสิบเก้า ให้ยื่นรับบำนาญนะครับ และใช้บัตรทองในการรักษา เดี๋ยวเราไปดูความคิดความเห็นจากทางบ้านกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และสามารถแสดงความคิดความเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอได้เลย แต่ขอให้แสดงอย่างสุภาพนะครับ อ่าคนนี้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอที่ว่านะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเพิ่มบำนาญนะครับมาตรา สามสิบเก้า เพราะหลายท่านโดนเจ้าหน้าที่เร่งให้ต่อมาตรา สามสิบเก้า อ่ะ คนนี้ก็เลยแชร์มาว่าอย่าต่อมาตรา สามสิบเก้า อย่างผมนะครับทุกคนที่เกษียณควรลาออกจากประกันสังคมเพื่อรับบำนาญแล้วก็บวกสมัครบัตรทองนะครับคือทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับบัตรทองให้สิทธิ์ในการรักษาไม่แพ้หรือดีกว่าประกันสังคมแล้วมั้งอ่านะครับ เอ่อบัตรทองดีกว่าประกันสังคมไหมผมมองนะในมุมมองผมนะเท่ากันนะ นะครับแล้วก็บางสิทธิ์ดีกว่าสิทธิ์ดีกว่าตรงไหนนะเอ่อ ตอนผมมีประสบการณ์เนี่ยพาพี่ผมไปหา หมอเนื่องจากว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วไปที่ โรงไปที่สถาบันมะเร็งนะครับแห่งชาติเลยนะ คราวนี้สถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยสิทธิ์ บัตรทองถ้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งสามารถที่จะรักษานะครับที่สถาบันมะเร็งได้เลยโดยใช้สิทธิ์บัตรทองโดยไม่ต้องขอใบส่งตัวในขณะที่ตัวส่วนของประกันสังคมนั้นจำเป็นจะต้องขอใบส่งตัวจากต้นสังกัดก่อนไม่สามารถที่จะเข้ามารักษาได้เลยอันนี้คือข้อแตกต่างที่ผมเห็นได้ชัดอยู่นะครับก็คือภาพรวมก็บัตรทอง ภาพรวม โอเค ใช้ได้อยู่ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนแล้วกันนะเพราะว่า บางคนก็อาจจะ รับบำนาญนะครับแล้วก็ใช้บัตรทองบัตรทองเนี่ยเป็นสิทธิ์ สิทธิ์การรักษาขั้นพื้นฐานของเราทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราหลุดออกจากสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ของประกันสังคมแล้ว สิทธิ์บัตรทองจะเกิด นะครับอัตโนมัติหลังจากที่ออกจากประกันสังคมได้ หก เดือนนะครับเพราะว่าประกันสังคมแม้จะออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วเนี่ยนะครับมันจะยังคงคุ้มครองนะครับ อยู่ บวกอีกหกเดือนเท่ากับว่าไอในช่วงหกเดือนเนี่ยสิทธิ์ บัตรทองยังไม่เกิดนะครับอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะพี่ชายผมเนี่ยจะใช้ตัวบัตรทองนี่แหละกะว่าจะสละประกันสังคมนะครับส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า อยู่กะจะสละแต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่า มันยังสละไม่ได้ นะครับต่อให้เราไม่ได้ต่อให้เราไม่ส่งต่อมันก็ยังคุ้มครองอยู่หกเดือน มันไม่ได้อยู่ๆสิทธิ์หมดทันทีเพราะนั้นหลังจากหกเดือนจึงจะสามารถใช้ตัว บัตรทองได้แต่โรค ของพี่ชายผมเนี่ยมัน มันรอไม่ได้ไงไม่สามารถที่จะใช้ ไอ้นี่ไม่สามารถที่จะรอให้สิทธิ์บัตรทองเกิดนะครับ แล้วประกันสังคมเนี่ยไปขอใบส่งตัวจาก จากที่ต้นสังกัดเขาก็ไม่ส่งให้ด้วยนะครับเพราะเขาบอกว่าตัว ที่ โรงพยาบาลในสิทธิ์เนี่ยเขา เขาเรียกว่าไงโรงพยาบาลในสิทธิ์เนี่ยเขามี เขามีศักยภาพพอที่จะรักษาได้แต่ไอแนวแต่แนวทางที่เขาให้มาเนี่ยคือเป็นยา มุ่งเป้านะครับซึ่งเป็นยานอกสิทธิ์คือต้องจ่ายเองอ่ะแล้วมันมันแพงอ่ะมันเม็ดละเอ่อ เม็ดละ แปดเก้าหมื่นอ่ะแล้วก็เข็มถ้าเป็นเข็มก็เข็มละแสนหกหมื่น ห้าพันโดยประมาณซึ่ง อ่ามันแพงแล้วก็รับไม่ไหวคิดว่าจะไปรักษากับประกันสังคมเอ้ย จะไปรักษาใน สถาบันมะเร็งดีกว่าเขามีคำแนะนำ มียาเขาเรียกว่าอะไรยาเฉพาะที่เออ ยาเฉพาะที่ที่ฉีดฉีดไปตรงบริเวณตับใช่ไหมแล้วก็เอายานั้นไปครอบคลุมตับอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่ง ทางโรงพยาบาลต้นสังกัดเนี่ยเขาไม่สามารถส่งตัวได้ไงเพราะเขาบอกว่าถ้าส่งไปเขาต้องไป จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับคือตามไป จ่ายเงินให้นะครับซึ่งเขามีทางเลือกแล้วแต่เราไม่เลือกอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเราเลือกไม่ได้เลือกเองไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือประสบการณ์ตรงจากแอดมินเลยนะมันเลือกเองไม่ได้อะ ว่าจะรักษาที่นี่รักษาที่นั่นนะครับ ก็เลยจะ แอดมินก็เลยย้ายโรงพยาบาลให้นะครับย้ายโรงพยาบาลในสิทธิ์ไปประกันสังคมใกล้บ้านแทน นะครับและส่วนของ สถาบันมะเร็งเนี่ยแอดมิน จ่ายเอง นะใช้เงินจ่ายเลยนะเพราะว่าใช้เงินจ่ายเนี่ยมันแพง นะครับก็ต้องใช้เงินจ่ายเพราะว่าโรค มันรอไม่ได้เพราะนั้นต่างคนต่างมีแนวทางไม่เหมือนกันเพราะนั้นลองลองลองแชร์กันเข้ามาได้ผมยินดีมากที่จะเอาความคิดความเห็นเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับจะได้ เอ่อเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งให้กับทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะครับได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากเราหรือเหมือนกับเรานะครับอ่ะลองลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ มาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว